เจ้าหน้าที่สนธิกำลังจับกุมแรงงานชาวเมียนมา เจ็ดสิบห้า คนลักลอบข้ามชายแดนด้านจังหวัดกาญพร้อมผู้นำพาอีก แปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตรีบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายหลังจากชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรสีห์รายงานว่าจะมีขบวนการนำพาผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมาตามช่องทางธรรมชาติด้านชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีจากนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์จึงสนธิกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลาดตระเวนซุ่มตรวจโดยสามารถจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวน ห้า ครั้งใน สาม จุดของพื้นที่ สอง อำเภอคือที่บริเวณบ้านกองม่องท้าหมู่ที่ สอง ตำบลไร่โว่อำเภอสังขละบุรีที่บริเวณบ้านห้วยกบหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีและที่บริเวณบ้านพุน้ำร้อนหมู่ที่ สิบสอง ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ในห้วงวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมผู้หลบหนีเข้าเมืองจำนวน เจ็ดสิบห้า คน เป็นชาย สี่สิบเจ็ด คนและหญิง ยี่สิบแปด คน และผู้ให้การช่วยเหลือซ่อนเร้นนำพา แปด คน เป็นชาย เจ็ด คนและหญิง หนึ่ง คน จากการตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายของผู้ต้องหาทั้งหมด พบไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา เบื้องต้นกลุ่มแรงงานให้การว่า พวกตนทั้งหมดเดินทางมาจากเมาะลำไย ย่างกุ้ง พะโค ยะไข่ ประเทศเมียนมา โดยจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดระยอง จังหวัดกาญจนบุรี และกรุงเทพมหานคร ซึ่งบางส่วนจ่ายเงินให้นายหน้าแล้ว บางส่วนจ่ายเมื่อถึงปลายทางคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคน แล้วแต่ระยะทาง แต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อน หลังจากทั้งหมดยอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี และสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อกล่าวหาฐานลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย ตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ส่วนผู้นำพาถูกกล่าวหาว่าช่วยเหลือซ่อนเร้นและช่วยประการใดๆ ให้บุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นจากการจับกุม